สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมนะครับโจลินที่ช่อง MetaOppa ครับ ในวันนี้นะครับผมมีข่าวอัปเดตจากทางทีมของ StepN นะฮะสำหรับรองเท้ารุ่น Genesis นะครับ ทีนี้หลายๆคนคงจะงงนะฮะว่าไอ้ Genesis มันคืออะไร รองเท้า Genesis นะครับคือเป็นรองเท้ารุ่นแรกๆนะฮะในสมัยที่เขาเพิ่งเริ่มออกตัวแอปออกมานะครับ โดยเขาจะโฟกัสอยู่เฉพาะตัวที่มีรหัสตั้งแต่ หนึ่ง ถึง หมื่น นะครับ ก็คือ ศูนย์สี่ ตัว จากตรงนี้นะครับผมอยู่ที่หน้า Twitter นะครับของทาง StepN นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่านะครับล่าสุดได้มีการแจ้งนะครับอัปเดตข่าวเกี่ยวกับเรื่องของรองเท้ารุ่น Genesis นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่มีรหัสตั้งแต่ หนึ่ง ถึง หนึ่งศูนย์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  หนึ่งหมื่น นะครับ ซึ่งจะต้องเป็นรองเท้าที่อยู่บน Solana Chain ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยเกมตัวนี้ก็คืออยู่บน Solana Chain นะครับอ่าทีนี้คือมาพูดถึงเรื่องว่าแล้วเขาจะได้อะไรจากตรงนี้ คนที่ถือรองเท้ารุ่น Genesis นะครับจะได้รับรองเท้านะครับใน BNB Chain นะฮะคนละหนึ่งคู่ครับ ซึ่งจะมีรหัสตั้งแต่ สองหมื่นหนึ่ง นะครับ สองศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง กับ สามหมื่น นะครับ ซึ่งจะได้ไปฟรีๆเลยครับ ก็ถือว่าเป็นของขอบคุณเล็กๆน้อยๆจากทีม StepN สำหรับผู้ที่สนับสนุนในช่วงแรกๆของเกมนะครับ และตรงนี้ครับที่เขียนระบุว่าในส่วนของ BNB Chain นะครับที่เป็น เอส โอ จี ก็คือ Solana Original Gangster นะครับ หรือ sneaker รุ่นนี้เนี่ยจะไม่ใช่เป็น Genesis Sneaker Grade ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาหมายถึงในอนาคตนะครับ ถ้าเกิดว่ามีการพูดถึงเรื่องของ Genesis ว่าจะมีของการแจกของอะไรเพิ่มเติมเนี่ย ไอ้รองเท้าที่แจกฟรีชุดนี้ก็จะไม่ได้ถูกนับนะครับว่าเป็น Genesis ครับ ซึ่งอย่างใน เอ เอ็ม เอ ล่าสุดนะครับเขาก็มีการพูดถึงด้วยนะครับว่าอย่างรองเท้า เอ ซิก นะครับที่เพิ่งมีการจำหน่ายกันไปนะครับ ก็นับว่าเป็น Genesis แต่ว่าอยู่บน BNB Chain ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ได้นับนะครับ ของรองเท้า Genesis ครับได้มีการพูดใน เอ เอ็ม เอ เมื่ออาทิตย์ก่อนนะครับ จากยอนที่เป็น ซี อี โอ ว่าตัวของ Genesis เนี่ยอาจจะมีโอกาสได้ทำเป็นเหมือนคลับนะฮะเป็นลักษณะคลับลับนะครับบางอย่างนะครับ เพื่อจะร่วมกันทำกิจกรรมบางอย่าง แต่ทั้งนี้นะครับในส่วนของตัว detail นะฮะก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยอะไรนะครับ เพียงแต่เป็นแค่คำสนทนาเล็กๆน้อยๆระหว่างยอนกับบานด็อกนะครับซึ่งเป็น Ambassador ของ StepN ที่ออสเตรเลียครับ และสำหรับใครนะครับที่อยากจะมีโอกาสได้ AirDrop นะครับ Sneaker Genesis รุ่นนี้ผมบอกได้เลยครับว่ามีหนึ่งคู่นะครับ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ครับ
ซึ่งถ้าเกิดใครสนใจนะครับก็ยังสามารถที่จะไปซื้อได้นะครับบนแอปของ StepN นะฮะซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่ามีอยู่หนึ่งคู่นะครับก็เป็น stat ที่ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ถือกับว่าเยี่ยมยอดอะไรนะฮะและก็ราคาเสนออยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า โซล ถ้าเกิดใครที่สนใจในตัว AirDrop ก็รีบๆจัดกันเลยนะครับภายในคืนนี้นะฮะเพราะพรุ่งนี้เขาจะวาง AirDrop กันแล้วครับและวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้ครับอย่าลืมกดกริ่งติ้งๆและ Subscribe พี่โจด้วยนะครับสำหรับวันนี้โจต้องลาไปก่อนครับพบกันในคลิปถัดไปนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ